สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ มื้อนี้ก็พาน้องเลิศลักษณ์มากินหญ้ากับแม่เด้อค่ะนี่ ดนละบ่ได้กินกับแม่ ตอนนี้ก็เข้ากันได้ละค่ะ เพราะว่าน้องเขาก็หายเป็นปกติแล้วค่ะ ก็เลยเอาเข้ากับแม่ได้จ้ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปเล่นนำผู้อื่นดอก กักโตก่อนจ้ะ อันนี้ก็หญ้าแม่ไปตัดมากับพ่อเด้อค่ะ นี่ไปเกี่ยวมา กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัว แม่บ่งึดฮอดบักนัดเลยค่ะนี่ แม่กินหญ้า ลูกกินบักนัดค่ะนั่น พ่อก็เก็บขยะค่ะ ได้เวลาทำความสะอาดค่ะ เลิศลักษณ์เขาสิแซ่บเวลาเขาได้กินหญ้ากับแม่ค่ะ กับพ่อบุญธรรมหนึ่ง มันจกปากกันล่ะ แม่กินหญ้าอ่อน ลูกกินบักนัด สีผิวแม่คือช้างป่าแฮงแฮง แดงจึ่งขึ่งอยู่ ลูกโตดำปี๋ หันดากให้แม่อย่างเดียวเลยค่ะนี่ มีความสุข หญ้าอ่อนบ่กินเด้อค่ะนี่ กินของแข็งค่ะ ว่าเอาบักนัดมาให้แม่ แต่ว่าลูกกินบักนัดค่ะ แม่กินหญ้าอ่อน ลูกกินหญ้าแข็งค่ะนี่ ตามใจชอบ บุฟเฟ่ต์ เรียกแล้วสิเรียกสิกิน เรียกแล้วแต่สิเรียกกินค่ะนี่ บ่ได้งึดผู้ใด กินอย่างเดียว สายกินค่ะ ไปไสบ่ได้ก็อยู่กับแม่นี่ล่ะ เดี๋ยวพ่อบุญธรรมก็มาหาอีก ไปหาน้องอุ้มบุญก็บ่ได้ น้องอุ้มบุญก็ขี้ คำหญ้าแม่คำใหญ่ใหญ่ แม่นี่เขาอยู่นำขี้ดินแดงเด้อค่ะนี่ โตเลยแดงจึ่งขึ่ง ลูกเล่นขี้ดินทรายก็เลยโตดำค่ะ มาถูแม่ก็โตแดงคือเก่าค่ะนี่ เอาบักนัดป้อนปากแม่ เสียงหย่ำเป็นตาแซ่บแฮง แซ่บบ่เลิศลักษณ์ แซ่บบ่ลูก หูตีสั้นจิงลิง ได้ยินเสียงหมาค่ะ อยู่กับแม่ก็ย้านหมาคือเก่าเด้อค่ะนี่ เลิศลักษณ์โตใหญ่แต่ว่าย้านหมา หมาโตน้อยกว่าค่ะ อยู่เฮือนบ่มีองครักษ์ก็เลยย้าน ทั้งแม่ทั้งลูก แม่แต่น้อยเขาก็ย้านแบบนี้ล่ะค่ะ ไปญาดหญ้าแม่ ญาดกันแล้วนั่น ถ้าบ่ได้ญาดกันก็กินบ่แซ่บ หญ้าก็เลยบ่กิน หญ้าอ่อนๆ มักแฮงบักนัดนี่ บักสับปะรดนี่มักแฮง พุ้น เบิ่งคำหญ้าแม่แหน่เป็นหยังพุ้น บ่งึดแม่ซ้ำ หันหลังให้แม่บัดนี้ เสียงพ่อทองคำฮ้องแอ๊กแอ๊กละพุ้น ฮ้องกินคือกันกับเลิศลักษณ์เลย ไข่แตกอีกแล้ว คุณแม่ไข่แตกอีกแล้ว แผนกเก็บก็เก็บไปเด้อค่ะ ไข่แม่นิโคแตก อย่าญาดกันลูก อย่าญาดกัน ย่ำหญ้าแม่มุ่นหมด สิไปไส ถอยเลิศลักษณ์ถอย ถอยลูกถอย อยู่กับแม่ซั่นตั๊ว สิไปทางใด สิเลาะไปทางใดอีก เวลาย้านหมานี่ก็ย้านคือได้แล่นฮนอยู่ อายุกับแม่ก็บ่อยู่ บัดนี้ย่ำหญ้าแม่มุ่นหมดละบัดหานี่ กินไปเนาะหล่าเนาะ เลี้ยงลูกก็กินไปนั่นเถาะ ลูกย่ำมุ่นหมดละพุ้น หญ้าอ่อนบ่กินเด้อค่ะนี่ กินแต่หญ้าแก่พุ้น เอาบักนัดไปกินอีกแล้ว ว่าเอามาให้แม่ พ่อก็ทำความสะอาดเด้อค่ะนั่น ทำความสะอาดให้แม่นิโค น้องก็กินอยู่พี้กับแม่ หันดากให้แม่อย่างเดียวเลยพุ้น บ่ได้สนใจอิหยัง แม่ก็พะโวพะเวอีกละพุ้น หูตีพะโวละพุ้น จักว่าสิย้านอิหยังอีกบัดหานี้แม่ก็ได้ ยืนกินไผกินมันอย่างแซ่บ หอบมาหยังล่ะลูก เอาใส่ปากก่อน บ่มีผู้ใดญาดดอก บ่มีคนญาดดอก กิน ค่อยๆ กิน เลิศลักษณ์เอ้ย แซ่บบ่ ถ้าได้กินละสายกินบ่ติงคิงดอกพ่อ หล้ามักกินอยู่แล้ว แผนกทำความสะอาดกะเมี้ยนไปนั่นเถาะ ช้างมุ่นอกโลก ดินแดง เสียงหยำเลิศลักษณ์เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ กวบกวบอยู่พุ้น เสียงตีหญ้าแหม บ่มักฮ่ม หล้าบ่มักฮ่ม หล้าอาบน้ำมาใหม่ หล้ามักตากแดด แม่บ่พาลูกเข้าฮ่ม ลูกก็บ่เข้าฮ่ม โอ้ พุ้น ย่านแม่หนีหีจากไปแล้วพุ้น พุ้น พุ้น ย่ำหญ้าแม่หมุนหมดเลยบัดนี้ โอ้ย เสียงตด บ่งึดขวางแม่ไว้แล้ว แม่บ่ได้กินหญ้าดอกบัดนี้
เดี๋ยวรัก มันแดง มันแดง
บ่ได้งึด อยู่ใต้คางแม่มีความสุขแฮง
ออกให้แม่กินดีๆ เพียง
บ่ออกเนาะ
งามบ่ เป็นต้นไม้ นี่ถอย ถอย ลูกถอย นี่ อย่า อย่า อย่า
แม่ก็ย่ำหญ้า ลูกก็ย่ำหญ้า
ถอยพี่ถอย ถอยลูกถอย เออ ถอย ถอย ผมถอย เออ ถอยไป ถอย อย่าหญ้ายังคือบ่กินวะ
หญ้าเปียกน้ำหมอก
ถอยอีก ถอย
ไปตัดแต่เช้าโพดจ้ะ
ถอยลูก ถอยไป เออ เอา
ต้องให้น้ำค้าง
เอานี้ไปใช้ตัวไหนกินนี่ละ
ให้มันเหียดก่อนจะค่อยสิกินดีค่ะ ถ้าหญ้าเปียกน้ำค้างบ่ค่อยกินค่ะ เลิศลักษณ์บ่กินเลยงวดนี้หญ้า กินบักนัดอย่างเดียวค่ะนี่ แซ่บคักแซ่บแน่
เลิศลักษณ์ แซ่บบ่
เลิศลักษณ์บอกว่าแซ่บอยู่ มื้อนี้แซ่บแฮง ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรเด้อค่ะ ที่ให้ที่อยู่อาศัยครอบครัวพลายเลิศลักษณ์ ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์เด้อค่ะ ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์และครอบครัวค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องเลิศลักษณ์นำแน่เด้อจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของน้องเลิศลักษณ์จ้า ก็ให้แม่เอฟซี พ่อเอฟซี ขอให้ร่ำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า คิดสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนาเด้อจ้า อย่าทุกข์อย่าจน อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อจ้า ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆ บ่ฮักหลาย แต่ก็ฮักดนๆ แน่เด้อจ้า เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของแม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ